อ่า สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วค่ะ อืม โอ้ย โอเค โอ้ น้ำนี่บ่เย็น กินน้ำเย็นได้ไหม น้ำนี่บ่เย็น สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับฟาร์มหมูป่าตายาย มาค่ะ มื้อนี้สิมาชวนกินลำไยเนาะค่ะเนาะ อืม คิดฮอดเพื่อนๆซุคนค่ะ มื้อใดมีโอกาสก็ไลฟ์เนาะค่ะเนาะ <coughs> มีคนเข้ามาไปน้อ นี่ลำไยลูกสาวเพิ่นเอามาฝาก ลำไยมื้อวานนี้ มื้อนั้นก็กินอินทผลัมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็กินลำไย เป็นใดน้อ เอฟ ซี ซุคนอยู่ดีมีแรงบ่น้อ ยายบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยาวค่ะ เบิ่งแต่ข่าวหลาย เสพแต่ข่าวหลายก็ง่วงเหงาหาวนอน เมื่อยล้า นำเบิ่งข่าว เพราะว่ายายอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่ก็บ่ได้อยู่ใกล้ชายแดนปานใด พู้นล่ะ ร้อย ห่างจากบ่อนเขายิงกันมาก็ร้อยสามสิบกิโลเมตรพู้นล่ะ <laughs> เขายิงฮอดอยู่คันเขาสิยิงเนาะ เว้ามาก็ย้าน ยังเถาะ เซาแล้วล่ะเนาะ เพิ่นเซาผิดกันแล้ว ยายก็บ่อยากให้เพิ่นผิดกันดอกเนาะค่ะเนาะ มนุษย์คือกันก็อย่าเข่นฆ่ากันเถาะ อยู่ซื่อก็ตายเองดอกเนาะค่ะเนาะ อยู่ซื่อก็ตุยเองดอก บ่ต้องไปฆ่าฟันฟันแทงกันดอกมัน มันเจ็บ แม่นบ่พี่น้อง รักกันคือเราเฮ็ด YouTube นี่ อยู่ฟากฟ้า อ่า เขาเขียวทางใดก็รักกันคือเก่า <coughs> แม่นบ่ ขอบคุณสำหรับ สิบสาม ล้านดวงใจนะคะ โอ้ย คือสิลืมกดไลค์ให้น้อพี่น้องเอ้ย กระเทินเข้ามาก็กดไลค์ให้แหน่ ที่ตนผู้เฒ่าแน่ กดกดไลค์พอมีกำลังใจแน่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ผู้ใดน้อเขามาเบิ่งนี่ ขอบคุณสำหรับเก้าล้านดวงใจนะคะ โอ้ เสียก็คือเป็นคับๆพี่น้อง เพราะว่าคือบ่ได้หลับได้นอน คือจั่งเสียคับ <laughs> เบิ่งแต่ข่าวหลายบ่ได้หลับได้นอนเสียก็คือคับๆเนาะ มันอ้วน มันแม่นนมมันใหญ่ขึ้น มันคนมันอ้วน ใส่เสื้อตัวนี้ก็เป็นคับๆแหม มากินบักลำไยค่ะ ลำไย ลำไยนี่นวลเพิ่นหลายหลายเด้พี่น้อง ก็สิไลฟ์บ่โดนดอกไลฟ์จักสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ เอาพอเป็นพิธีได้ส่งงานให้เพิ่น บ่มีหยังสิเว้าหลายเนาะค่ะเนาะ เว้าฮอด เออ เว้าเรื่องกลุ่มหมูที่เพิ่นโทรมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ ก็ อ่า สำหรับคนที่บ่ทันได้รู้ข่าวก็ โทรไปหาเพิ่นเอาเด้อค่ะเด้อ คันอยากขาย ฮอดรอบเพิ่นก็สิไปจับให้เองดอก พ่อค้าแดงนี่เพิ่นใจดี แต่เป็นคนรับโทรศัพท์ยาก บ่ต้องโทรหาเพิ่นดอก ส่งข้อความเสียงไปหาเพิ่นเอา เพิ่นบ่มีเวลาว่าง เพิ่นเป็นนักธุรกิจ เพิ่นบ่มีเวลาว่างรับโทรศัพท์เรา เพิ่นบ่คุยกับเราดอก เราส่งไป ลางเที่ยสองมื้อเพิ่นจั่งเห็น ลางเที่ยก็คราวเดียวเพิ่นก็เห็น เพิ่นก็ส่งเราก็เข้าไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยเอา ไปเบิ่งข้อความเสียงเพิ่น เพิ่นก็เว้าม่วนเดะค่ะ เพิ่นเว้าม่วน คนนิสัยดีเว้าม่วน อืม แต่เพิ่นบ่ บ่อยากรับโทรศัพท์เท่านั้นล่ะ จักเป็นหยังเพิ่นจั่งบ่รับโทรศัพท์ แต่ว่าส่งข้อความเสียงไปเอาเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดอย่างนี้ อย่าไปจ่มให้เพิ่นว่าโทรหาก็บ่รับ บ่มีไผโทรหาเพิ่น มีแต่ส่งข้อความเสียงเอา ยายก็บ่โทรหาเพิ่นก็บ่รับคือกัน เว้นแต่เพิ่นสิโทรมาหาเราเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยโทร เพิ่นก็ส่งข้อความเสียง ยายก็ลางเที่ยก็บ่ได้กดเบิ่ง พู้นสองมื้อจั่งค่อยเห็นคือกัน ลางเที่ย ลางเที่ยเบิ่งข้อความเสียงเขาว่ามื้ออื่นสิไปเอาเด้อยายนี่ ลืมบ่ บ่ได้อ่าน จนเขามาฮอด เอ้า เจ้าคือมาไวแท้ เพิ่นว่า เอ้า ผมก็ส่งข้อความมาบอกแล้ว บ่ได้อ่าน อ่า คันผู้ใดอยากขายก็ อั่น ส่งข้อความไปหาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ พ่อค้าแดงคนเก่าเรานั่นล่ะ ลางคนก็จ่มมาบอกยายว่า โทรได้ก็บ่รับ จักเพิ่นเป็นหยังเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้เป็นหยังดอก ฮอดรอบเพิ่นก็โทรบอกเองล่ะ คันเพิ่นบ่มาก็ท่าอยู่หั้นล่ะ แต่น้องเก๋ท่าไปท่ามาเพิ่นก็ได้ขาย ที่ยายท่าบ่ได้ก็คือว่ามันใหญ่แรงแล้วของยายน่ะ ยายก็เลยบ่ท่า ส่วนที่เหลือก็ท่าอยู่หั้นล่ะ เพิ่นบ่มาเอาก็จั่งค่อยอ่านอวยทางใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ คุณอิหยังน้อนี่เนาะ กักจังติ ก็แฮ่งตาบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ได้หนึ่งไลก์แล้วดีใจหลายเด้พี่น้อง โอ้ น่านนครชาแนล สวัสดีค่ะ เป็นคุณน่านแท้ๆล่ะ แม่นบ่ค่ะ <laughs> แม่นแม่นแม่นมากินลำไย ลำไยนี่สงสัยเอามาแต่น่านเด้ค่ะนี่ เขาส่งมา เขาส่งมาทาง อ่า อิหยังล่ะ พัสดุที่ส่งมาให้ดอง ดองเพิ่นอยู่น่าน นี่เขาก็เลยเอามาฝาก ลำไยมาแต่น่าน ลูกสาวมาให้ ลูกสาวเพิ่นได้ผัว ได้ย่าคนจังหวัดน่าน เขามีสวนลำไยไหมค่ะ ขอบคุณสำหรับ สิบห้า ล้านดวงใจสองไลค์นะคะ เดี๋ยวเด้อ ได้ก่อน ชวนหมู่กินลำไย อืออืออือกินลำไยจังหวัดน่านเด้อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ส่งหัวใจบวกๆมาให้ขอบคุณมากค่ะ อันไลฟ์ยามใดก็เพื่อนบ่ใครมาตรงเวลาดอกค่ะ เพราะว่ายายก็เลียดไลฟ์ไป คิดอยากไลฟ์ยามใดก็ไลฟ์หมู่กันก็เลยจับเวลาบ่ได้ ผู้ใดมาพ้อก็แปลว่าพ้อ ผู้บ่พ้อเพิ่นก็มาเบิ่งย้อนหลัง ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณล่วงหน้า โดยเฉพาะน้องส้ม <laughs> มาบ่ทันดอก เข้ามาเบิ่งย้อนหลังให้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณน้องส้มมากค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ใกล้สิฮอดเวลาเจียหมูแล้วค่ะ โทร เอ่อ สิมาไลฟ์สดจักสิบห้านาที แต่เก่ายายก็ไลฟ์เทื่อ เทื่อละชั่วโมง ไลฟ์บ่หลายดอก ไลฟ์พอได้ส่งงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ระยะนี้ก็ อั่น สถานการณ์ชายแดนบ่ค่อยดีก็เบิ่งแต่ข่าวแหมค่ะ ย้านเขายิงมาฮอดบ้าน เพราะว่ายายอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ย้านเขายิงมาฮอด <laughs> แต่รอบรอบว่างหนึ่งนี่เขายิงบ่ฮอดดอก เขาก็ยิงมาไกลเติบ แต่ว่าถ้าเขายิงปืนที่ ปืนใหญ่ๆที่ อ่า ยิงได้ ร้อยสามสิบกิโลเมตรนี่คือสิฮอด ฮอดบ้านยายพอดีล่ะ คันเขายิงปืนที่ที่อยู่ในรถแหมค่ะ ปืนใหญ่ๆเขาแหม ก็ย้านอยู่ค่ะย้านตกใจ อืมลำไยหวานคัก อันนี้ อันนี้หน่วยมันบ่ใหญ่ หน่วยใหญ่ๆมันเน่า เพิ่นสั่นออกเบิดมันใหญ่แรง ระยะนี้ก็บ่ค่อยได้เข้าไปหาอั่นคุณน้านเนาะค่ะเนาะ ฉันก็บ่ค่อยได้เข้าไป บ่ค่อยได้ไปหาหมู่ คลิปก็บ่ค่อยได้เฮ็ด เฮ็ดแต่คลิป short เฮ็ดคลิป short ก็เฮ็ดตอนกลางคืนแหมค่ะ เฮ็ด เฮ็ดตอนทุ่มหนึ่งฮอดสองทุ่มสามทุ่ม ฮอดสามทุ่มก็บ่ค่อยสิมีคนเบิ่งแล้ว นอน ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อ ช่วยยู้ช่วยดึงกันแหน่ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแหน่เด้อค่ะ นี่ล่ะเวียกผู้เฒ่าบ่มีแนวสิเฮ็ดก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ พอได้ค่าหมากค่าพลูเพิ่นว่า อยู่บ้านมีสวนลำไยบ่ค่ะคุณน้าน ได้ปลูกลำไยไหม อันนี้ อืม ขอบคุณสำหรับสิบล้านดวงใจสองไลค์นะคะ อืม บ่มีก็มากินนำกันเด้อนี่ แต่ว่าหน่วยมันหล่นหลายหล่นในลังหลาย เขาใส่กล่องมา หล่นออกหลายหลายหน่วยใหญ่ๆมันหล่นหน่วยที่น้อยๆมันสิติดอยู่ ยายก็บ่ค่อยมักดอกอันนี้ มักทุเรียน มักกินทุเรียน ทุเรียนนี่กินกับข้าวก็ได้เดะยายมัก กินจนเขาได้ด่าไว้ว่ามันสิร้อนในพู้นแหล้ว ได้เฮ็ดคลิปยาวบ่ค่ะ ซุมื้อนี้คนก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปยาวเนาะ เฮ็ดมันก็ อั่น ยอด ยอดคนดูน้อยน้อย โอ้ จักแม่น จักแม่นเฮ็ดยาก แม่น ลำไยถูกมาก อั่น อั่น ของดองซุปีนี่เขาเอามาให้เที่ยละลังบักใหญ่ บางเที่ยกว่าสิมาฮอดบ้านเราเนาะค่ะเนาะ มัน มันสุกแรงแรงแล้วงอมมันก็แตก มันก็ แต่ว่าลำไยเขาหวานอีหลี ลำไยเหนือเขาหลาย แถว แถวบ้านเขาก็ปลูกได้กินเดะค่ะนี่ แต่มันสิเป็นคือลำไยหินแหม มันนวลบ่หลาย ในมันเม็ด เม็ดในใหญ่แต่ว่านวลน้อย โอ้ย มีใครเข้ามาอีกไหมคะ ขอบคุณคุณน่านหลายๆเด้อค่ะ กัสจัง <laughs> จักผู้ใดชื่อกัสจังเข้ามาทักทาย หายไปเลย เว้าเรื่องพ่อค้ามาเนาะค่ะเนาะ แต่กี้ก็ชายแดนเพิ่น อ่า ตลาดเพิ่นปิด เพิ่นว่าชายแดนเขาปิด อันนี้คือจั่งถูกกันคราวเดียวคือได้มารับหมูไวแท้ เพราะว่าเพิ่นเอาไปขายตลาดใด ยายก็เลี้ยงหมูส่งตลาดเพื่อนบ้าน บัดนี้เขาผิดกันก็เลยบ่ได้ส่ง ก็เลย ขายแม่ปลดระวางถิ้มเบิดแล้วค่ะ เหลือลูกมันสิบหกตัว ขายไปมื้อก่อนนี่ตัวหนึ่ง เหลือสิบห้าตัว เอาไว้ท่าแนวสองตัว เหลือสิบสาม เอาไว้ท่าขายพ่อค้าสิบสามตัวแล้วค่ะ บัดนี้ก็สิยาวอีกอยู่ล่ะ สั่วสิได้ สั่วสิได้ขายก็โดนอยู่ล่ะค่ะ เพราะว่าเริ่มสิเลี้ยงใหม่นับหนึ่งใหม่ หาซื้อหมูมาใหม่อีก เพราะว่ารุ่นนั้นมันแก่แล้วเนาะ ห้าปีแล้ว ห้าปีมันก็ออกลูกปีละสองเที่ย มันสิเลี้ยงลูกอยู่ ท้องอยู่สามเดือนกว่า ท้องอยู่สามเดือนกว่าก็สิมาออกลูก ก็สิเลี้ยงลูก รวมเป็นหกเดือนน่ะค่ะ เลี้ยงลูกอะ หกเดือนค่อยได้ขายเทื่อหนึ่ง บัดนี้ก็เริ่มท้องอีก ปีหนึ่งมันสิออกลูกสองเที่ย แต่ว่ายายก็สินับหนึ่งใหม่ กำลังเลี้ยงคู่หนึ่งอยู่หั้นค่ะสิซื้อมาอีกอยู่ อือ ก็สิจับหมูเจ้าของนั่นล่ะไว้ เอาตัวผู้มาแต่อื่นเอาเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เซาเลี้ยงบ่ได้เพราะว่ามันเป็นรายได้ประจำของ ของผู้เฒ่า ตากับยายก็อยู่สองคนค่ะ ลูกเพิ่นก็แยกบ้านอยู่ต่างหากยายก็อยู่ ลูกสาวหล้าแต่กี้ก็อยู่นำแม่บัดนี้เพิ่นเฮ็ดบ้านแล้วเพิ่นก็แยกออกไปอยู่ ยายก็ต้องอยู่หลังเก่า ผู้เฒ่า เขาชวนไปอยู่หลังใหม่ก็บ่ไปดอกค่ะ อยากอยากอยู่เป็นอิสระอยากอยู่สองคนแล้วก็อยากกินยามใดก็ได้กินเพราะว่าตาเพิ่นสิกินข้าวแต่วันแหมค่ะ หกโมงแลงเพิ่นสิกินข้าวเลยลูกสาวเขาสิกินสองทุ่ม เราก็อึดอัดบัดนี้เราก็เลยบ่อยากอยู่นำเขาเราก็อยากกิน เจ้าของ เช้าตื่นขึ้นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว หนึ่งโมงกินข้าว กินยากินข้าวตาเลาตาเลาเป็นเส้นเลือดตีบในสมองมันต้องกินกินยาเป็นเวลา เลาก็กิน ข้าวแล้วก็กินยา เลาก็ว่าสำบายดีอยู่สองคนสำบายดีค่ะ แล้วก็บ้านเราก็บ่ต้องใช้แอร์บ้าน บ้านลูกสาวเขาเจ้าใช้แอร์สองตัวถ้ายายไปก็เป็นสาม ห้องยายนอนก็เลยเลยเปิดมีแอร์อยู่แต่บ่มีคนอยู่แหมค่ะก็ ยายก็เลยว่าเอาไว้หั้นล่ะเวลาแขกไปไทมาก็เอาไว้ให้เขานอน ยายกับตาก็คือว่า ยายกับตาก็นอน พัดลม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยสำหรับไลฟ์นี้ก็ยายก็ ขอลงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสำหรับ สิบสองล้านดวงใจไลค์ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณคุณน่านนครชาแนล แล้วก็ขอบคุณคุณอ่าอะไรเนาะลืมชื่ออีกแล้วล่ะ คุณน่านนครนี่ กัสจัง ขอบคุณคุณกัสจังกับคุณน่านนครชาแนลมากนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินไหลกองทองไหลมา ร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะเด้อ ให้มีแต่ความสุข ขอให้ได้ยอดวิวเยอะๆมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ไปละเด้อบ๊ายบายและขอบคุณ YouTube มากนะคะที่ผลักดันให้มีวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ